บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
คุณผู้ชมคะช่วง World of Food by ภูเขาทองนะคะ วันนี้น้องเจนนี่จะพาเราไปชิมขาหมูฮ่องเต้แสนอร่อยย่านพรานนกค่ะ ขาหมูฮ่องเต้ของที่นี่นะคะ พิเศษแล้วก็น่ารับประทานเพียงใดไปชมกันได้เลยค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับเจนนี่ในช่วงของ World of Food by ภูเขาทองกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ และวันนี้ค่ะเจนนี่ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่แถวสี่แยกพรานนกนั่นเอง เพราะว่าเจนนี่ทราบมานะคะว่าย่านนี้เนี่ยมีร้านขาหมูร้านหนึ่งอร่อยมากค่ะ จนเจนนี่เนี่ยต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเลย ร้านนี้เนี่ยนั่นก็คือร้านขาหมูฮ่องเต้ค่ะ แต่เอ๊ะเคล็ดลับความอร่อยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวตามเจนนี่ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ตามมาเลย คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะกับร้านขาหมูฮ่องเต้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตามไปข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไก
ค่ะ สวัสดี่ค่ะ ขาหมูฮ่องเต้เชิญค่ะ
ร้านขาหมูฮ่องเต้เปิดมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณห้าปีค่ะ
ห้าปีแล้วทำไมถึงต้องชื่อขาหมูฮ่องเต้ด้วยอะคะ
ค่ะเออต้นตำรับอะค่ะของเจ้าของร้านที่ที่สอนเราอะค่ะ
แล้วเคล็ดลับความอร่อยของขาหมูฮ่องเต้ของร้านพี่ไก่อะคะมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเลือกขาหมูค่ะซึ่งเลือกขาหลังแล้วก็ต้องขูดและล้างให้สะอาดนะคะ
อืม ค่ะ
ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมค่ะมีซีอิ๊วแล้วก็เป็นมีซอสฝาเขียวอะค่ะ
ค่ะ ถ้าจะมาที่ร้านพี่ไก่เนี่ยไม่ทราบว่าร้านพี่ไก่เปิดปิดกี่โมงคะและเปิดปิดวันไหนบ้าง
ค่ะร้านเราเปิดทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าอะค่ะถึงสามทุ่มจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะก็คือธนาคารกรุงไทยพันนกอะค่ะถ้าหาธนาคารเจอก็หาร้านเราเจอแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเจนนี่มาวันนี้แล้วถ้าพี่ไก่ไม่สาธิตวิธีการทำขาหมูฮ่องเต้เจนนี่ดูเจนนี่เคืองนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะสอนสูตรต้นตำรับให้เลยค่ะ
ไม่ห่วงสูตรเลยเหรอคะ
ไม่เลยค่ะ
โอ้โหถ้าเจ้าของร้านอนุญาตขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจนนี่ไปเตรียมตัวเข้าครัวก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
Transmit. No, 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 no more whack M Cs.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เจนนี่ก็พร้อมแล้วแต่พี่ไก่พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราลุยเลยดีไหมคะ
เอาเลยค่ะ
สำหรับเมนูขาหมูฮ่องเต้ที่พี่ไก่เจ้าของร้านจะสาธิตให้น้องเจนนี่ชมแบบไม่หวงสูตรนั้นนะคะ นอกจากการเลือกขาหลังที่มีเนื้อเยอะมาทำความสะอาดไม่ให้มีขนและกลิ่นสาบแล้ว ในการต้มนั้นพี่ไก่ก็นำเครื่องเทศอย่างอบเชยโป๊ยกั๊กพริกหอมพริกไทยดำต้มก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นปรุงรสชาติให้อร่อยด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วถั่วเหลือง ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง น้ำตาลปี๊บพร้อมกระเทียมและรากผักชี ก่อนจะปิดฝาเคี่ยวต่อหนึ่งชั่วโมง ก็จะได้ขาหมูที่พร้อมจะนำมาอุ่นร้อนๆ รอเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วล่ะค่ะ
ก็จะออกมาสภาพนี้ค่ะ ก็ทานได้เลยค่ะ
You know what I'm saying? All these old fake ass niggas out here acting like they home.
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเจนนี่ขอจานนี้เลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เพื่อแทนคำขอบคุณที่พี่ไก่เปิดโอกาสให้ทางรายการได้ทราบที่มาของเมนูขาหมูฮ่องเต้รสชาติเยี่ยมแบบนี้นะคะ ทางบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ก็ขอมอบป้ายการันตีความอร่อย พร้อมผลิตภัณฑ์ตราภูเขาทองให้กับร้านขาหมูฮ่องเต้ ไว้ปรุงเมนูอร่อยๆให้ลูกค้าต่อไปด้วยค่ะ
ร้านขาหมูฮ่องเต้เนี่ยเมนูเด็ดเนี่ยก็คือขาหมูฮ่องเต้เนี่ยนะครับเขาใช้ตัวซอสหอยนางรมตาภูเขาทองในการหมักหมูนะครับมันมีส่วนช่วยในเรื่องของรสชาติของขาหมูฮ่องเต้ที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมีรสค่อนข้างนุ่มนวลนะครับชวนรับประทานจึงอยากจะชวนท่านผู้ชมเนี่ยลองมารับประทานดูร้านขาหมูฮ่องเต้
อื้อหือคุณผู้ชมคะอร่อยสมกับชื่อร้านขาหมูฮ่องเต้จริงๆด้วยค่ะแต่วันนี้พี่ไก่ใจดีอีกแล้วเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมาที่ร้านพี่ไก่แล้วบอกว่ามาจากทางรายการเช้านี้ที่ช่องห้ารับประทานครบทุกหนึ่งร้อยบาทรับฟรีไปเลยค่ะไข่พะโล้สองลูกจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนค่ะแต่นอกเหนือจากความอร่อยแบบนี้นะคะทางภูเขาทองก็มีกิจกรรมดีๆมาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือให้คุณผู้ชมนะคะเข้าไปกดไลค์ในหน้าแฟนเพจไทยเทพรสตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ไอแพด สอง กันไปฟรีๆแล้วค่ะแม้สำหรับวันนี้เวลาความอร่อยของเจนนี่ก็หมดลงอีกแล้วค่ะส่วนสำหรับสัปดาห์หน้าเจนนี่จะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูซุปเปอร์ราดหน้าที่ร้านช้องแช้งห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะตอนนี้ไปพบกับพี่คาร่าและช่วงต่อไปของรายการเจนนี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า